ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดมุกดาหารตามโครงการคิกออฟการมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งและก็เขตสองจังหวัดมุกดาหาร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ และก็เกษตรกรเข้าร่วมในพิธีกว่า สามร้อยราย โดยสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนะคะ นั่นก็คือสามารถโอนสิทธิ์ทั้งหมด หรือว่าบางส่วนไปยังเกษตรกรรายอื่น ซึ่งบ่แม่นญาตินะคะ หรือว่าเครือญาติ หากถือครองโฉนดเพื่อการเกษตรมาได้แล้วบ่น้อยกว่า สอง ปี ก็เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกร ผู้ที่บ่มีที่ดินทำกินนะคะ รับสิทธิ์ในที่ดินได้ และก็เป็นการเพิ่มวงเงินนะคะ สินเชื่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ ใส่ค้ำประกันตัวบุคคลในชั้นสอบสวน และก็ชั้นศาลได้ และก็สามารถรับการส่งเสริมและก็พัฒนาจากภาครัฐ ในด้านของโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาอาชีพ ซึ่งจังหวัดมุกดาหารได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบสาม ไร่ เป็นพื้นที่เขตดำเนินการประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก ไร่ ครอบคลุมพื้นที่นะคะ เจ็ด อำเภอ รวม สามสิบเก้า ตำบล โดยมีการดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง ไร่ สี่หมื่นเก้าร้อย แปลงนะคะ บนเนื้อที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นสองพันหกสิบแปด ไร่ และการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปก.มุกดาหารมีแผนดำเนินการเปลี่ยน สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร ผู้ที่อยู่ในหลักเกณฑ์นะคะจำนวน หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด แปลงค่ะ